นะครับอ่าเห็นไหมเพิ่งเปิดตัวกันมาเลย ตรงนี้ก็เปิดให้สร้างตัวละครล่วงหน้าได้แล้วนะครับตรงนี้ เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ลูกโทเทม เลือกเผ่าที่ท่านต้องการเข้า
เออก็ได้ก็ได้ มีสามเผ่าครับ Ultimate Winged Elf แล้วก็ Human เดี๋ยวไปดูทีละเผ่าแล้วกันเริ่มจาก นะครับ Human ก่อนแล้วกันนะฮะ ตรงนี้ จะมีอาชีพแรกครับ Wizard เป็นผู้หญิงมาเลย ครับ Human นี่ Wizard Human Damage and Rush ความเก่งของตัวนี้น่าจะนี่นะ เอช พี ปานกลางฮะ damage สูง โอ้ damage สูงมากครับ จอมทัพ จอมทัพคืออะไร เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันที่หลังนะนะครับ ความยากนี่ต้องบอกว่าถ้าดูถ้าดูจากเกรดแล้วเนี่ย เกินครึ่งนะฮะ น่าจะระดับหนึ่งเลย ซึ่ง ตรงนี้อ่าสามารถเลือกเป็นผู้ชายด้วยนี่เห็นไหม เป็นไปได้เห็นไหมอย่างเท่โอ้โหสุดยอด <laughs> นะครับ นี่ก็เป็นตัวผู้ชายนะครับ โอ้ผมยาว นึกว่า อีกล้วย <laughs> นะครับ อีกอาชีพหนึ่งก็เป็น Blade Master ครับผม อ๋อถือทวนมาเลย Blade ถือทวน เอ๊ยยังไง อ้าว ไม่ใช่ทวน มันแยกได้ <laughs> หรือยังไง อ๋อ เหมือนขวาน อ๋อ เป็นขวานครับ เป็นขวานครับ ตอนนี้ damage control damage control มาเลย เอช พี อ่า ระดับหนึ่ง โอ้โห ความยาก เกือบสุด น่าจะยากมากๆ ตัวนี้เนี่ย เล่นได้เฉพาะแค่ ผู้ชายเนาะ เออ ผู้ชาย เล่นได้เฉพาะผู้ชายนะ สามารถเล่นเป็นผู้หญิงได้
ลูกโทเทม เลือกเผ่าที่ท่านต้องการเข้า
อ่าเมื่อกี้เรา Human ไปแล้ว Human ไปแล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราไปเลือกในส่วนของ Winged Elf อ่า Cleric อ่านผิดไหม ไม่น่าผิดมั้ง <laughs> เป็นเอลครับ ฝั่งของเอลนั่นเองนั่นแหละฮะ อ่า Healing and Assist นะครับ ก็น่าจะเป็น อ่า อาชีพที่ โจมตีระยะไกลนะ แล้วก็ น่าจะคล้ายๆอารมณ์เหมือนพระอย่างนี้ป่ะฮะ ที่จะช่วยแบบฮิวเลือดได้อะไรเงี้ย เอช พี ค่อนข้างเยอะนะครับ ปกติพระแต่เกมอื่นเนี่ย เอช พี ไม่เยอะนะ เออ เกมนี้เยอะอยู่นะ ดูดูจากหลอดแล้ว damage ไม่เยอะครับ อ่า แต่ว่าจอมทัพนะครับ อีกแล้วครับ คืออะไร ความยากตัวนี้ฮะ เห็นไหมฮะ ไม่ถึงครึ่งหลอดนะ ฉะนั้นแล้วไม่น่ายากนะฮะ เป็นไง สวยไหม เออ สวยดีนะ นะ อีกที่หนึ่งครับ เป็น Archer ฮะ นี่ฮะ นักธนูโผล่มาแล้ว โอ้โห ยิงจากสวรรค์มาเลย โอ้โห ยิงกันขนาดนี้ อย่างเท่ นะครับ เอช พี ประมาณหนึ่งเหมือนกัน แต่ตัวนี้เนี่ย เมื่อกี้เนี่ยสังเกตตัว อ่า Cleric นะฮะ ว่าตัว damage ของเขาเนี่ยไม่สูงนะฮะ แต่จอมทัพ ในขณะที่ Archer ครับ damage ค่อนข้างสูงกว่าครับ สูงกว่าเลยเนาะ นะครับ แล้วก็ระดับความยากนี่ก็เกือบสุดเหมือนกัน โอ้โห ไม่ต่างจาก ตัว Blade Master เมื่อกี้นะครับ ของ Human เนาะนะครับ ทั้งสองอาชีพนี้ครับ ที่เป็นฝั่งของเอลเนี่ย ไม่สามารถที่จะเลือกหญิงชายได้ก็คือ คือเล่นเล่นตาม อ่าที่เกมล็อกมาเลยก็คือ ถ้าเป็นหญิงก็คือหญิงชายก็คือชายเนาะ นะครับ
กดลูกโทเทม
ไปดูอีกอาชีพหนึ่งครับ จะเป็นสุดท้ายฮะเป็น
เลือกเผ่าที่ท่านต้องการเข้า
Ultimate อ่า อ่านว่า อ่านว่าอะไรวะ <laughs> วัว วัว วัวพาย อย่างนี้เหรอ เออ Damage and debuff นี่นะผมว่าตัวนี้น่าจะคล้ายๆตัว Cleric เมื่อกี้แต่ว่า มันจะออกไปทางอะไรนักเวทอะไรอย่างนี้มากกว่า เอช พี เยอะนะ damage ก็เยอะ เออ อันนี้ดู balance มากเลยครับ ดูค่อนข้าง balance มากตัวนี้ เลือกชายหญิงไม่ได้ครับ เลือกได้แค่หญิงอย่างเดียวครับ แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งครับ Barbarian จะ แปลงร่างได้ถือค้อนมาเลย ค้อนมาหนักไปเหยียบอีกต่างหาก เอช พี สูงมากครับ เอช พี สูงมาก แล้วก็ damage ปานกลางครับ ความยากก็ระดับกลางก็จอมทัพเดี๋ยวเดี๋ยวหาคำตอบให้ครับว่าจอมทัพคืออะไร
กดลูกโทเทม
เล่นอาชีพอะไรดี
เลือกเผ่าที่ท่านต้องการเข้า
เรา เราจะไปอาชีพฝั่งเอลฟ์แล้วกัน นะครับ ไปเล่นไปลองดูฝั่งเอลฟ์มันเล่นได้ไหมเนี่ยไม่น่าจะเล่นได้นะวันนี้ น่าจะน่าจะเปิดให้สร้างตัวละครนะครับ ก่อนหรือเปล่าอาจจะลองลองดูสร้างตัวละครด้วย นะครับ เข้ามาดูในส่วนของการสร้างตัวละครตรงนี้ก็เป็นน่าจะเป็นอ่าเป็นเลือกใบหน้าอ๋อใบหน้าทรงผมนั่นเองเออดูดิ นี่เป็นไงมีถักเปียข้างหลังด้วย <laughs> นี่โอ้โห ก็จะดูอีกวยเออก็ใช่ โคเท่ ผมชอบผมชอบประมาณเนี้ยเออ <laughs> อ๋อมันมีมันมีปรับคางได้ครับปรับรูปร่างปรับคางได้อีกครับ นะฮะ ความกว้างโหนกแก้มโอ้โหเป็นไงล่ะ ความสูงของโหนกแก้มโอ้อ๋อสูงได้ด้วยนะสูงไงวะ ไม่เห็นสูงเลยอ๋อนี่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 เห็นไหมมันขึ้นลงอยู่นะเออ คาง คางคือยังไงคางยาวอ๋อ <laughs> ยาวเกิน ความกว้างของคางคางก็กว้างมาโอ้โหเป็นไงเหลี่ยมเลย <laughs> นี่ว่าบริการหน้าเหลี่ยมปะเนี่ย แต่ผมว่าหน้าหน้าเดิมๆก็หล่ออยู่แล้วนะ เออ ดูผมดิอ๋อนี่ฮะผมมีหลายทรงครับโอ้โห ที่ใส่อยู่นี่เป็นไงก็เท่แล้วนะเออผมว่ามันหล่อแล้วนะ มันขาวไปหน่อย กินผงชูรสเยอะอย่างนี้นะ <laughs> ไม่ไม่เกี่ยวเนาะเออ ผมว่าเนี่ยผมว่าผมชอบนี้นะเออผมเล็งไว้ก่อนแป๊บนึง เออ นี่นี่ อ๋อ เฮ้ยโอ้โหอันนี้เป็นไงผมยาวเลย นะเอาขอดูหน่อยก็ได้อ่าเอ้ย เฮ้ยโอ้โหเป็นไง อย่างเท่โอ้สุดยอด เป็นไง เฮ้ย มีไม้ข้างหลังด้วย <laughs> เออ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมชอบทรงไหนผมชอบทรงนี้นะ ดูมันยากดี สีผมก็ปรับได้ครับนี่เมื่อกี้มันเป็นสีออกเอ่อ เทาอ่อนนะนี่เทาเข้มมาหน่อยแล้วก็ออกบอลบรอนมานี่เข้มๆเลย นี่อะไรเนี่ยน้ำตาลบอลบอลน้ำตาล อ๋อก็บอลกับน้ำตาลอย่างนี้ว่ะ <laughs> บลอนดำเออ นี่สีดำนี่ดำดำไปปี ไม่ดูทุกสีเลย สีทองก็มา เทามีหลายเทามากนะเทาสีเทามีหลายเฉดนะฮะเออ ก็นะมีหลายเฉดทำไมก็ไม่รู้ เออ คือเยอะอ่ะเยอะมีไฮไลท์ด้วยนะครับไฮไลท์อ๋อเนี่ยคือสังเกตไหมว่าที่ผมเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาสีสีอื่นหน่อย อย่างเช่นผมเอาสีสีนี้อ่ะสังเกตไหมที่ผมเห็นไหมเวลาเราใส่ไฮไลท์เข้าไปครับตรง อ่า กลางกลางของผมเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีได้อ่านั่นเนี่ยผมใส่สีแดงเห็นปะเออนี่อันนี้เป็นสีม่วง ซึ่งมันเป็นมันเหมือนเป็นแกมแกมออกมาครับ ก็ ก็ดูดีเท่ดี สวยแหละเออ แต่ก็ ใครจะใส่สีไหนก็แล้วแต่ <laughs> มีกระจกสองหน้าอ๋อมีหนวดด้วยเอ้ยเย็ด นี่เข้าไปเลยโอ้โหจิ้มลิ้นไปละ <laughs> โอ้ยังหล่ออ่ะ ชีวิตจริงโอ้โหนี่คุณหนวดใหญ่กว่านี้คุณนี่ก็ในจันหนวดเขี้ยว <laughs> ไหน ไอ้เชี่ยก็นี่นะ ผมว่าผมผมเจอแล้วผมเจอผมชอบอันนี้ผมชอบอันนี้เออ เฮ้ยมีรอยสักด้วยว่ะ รอยสักตรงไหนอ่ะอ๋อกลางกระบาลเลย อ๋ออย่างนี้นี่เป็นไงเออ เออ โอ้โหรอยบาก นี่อย่างเท่เออตามจริงมันน่าจะแบบว่าเออรอยสักทับทับกันได้นะแบบมีมากกว่าหนึ่งรอยอะไรเงี้ยนะ เออผมว่าแม่ง บางอันแม่งน่ามีมีอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยโอ้โหหน้าบากมาเลย ถามจริงเหอะนี่ไปบู๊อะไรมาเนี่ย <laughs> เออ ว่านี่ก็เท่ดีนะ เถื่อนๆไงไม่รู้ปากครับโอ้โหเป็นไงปรับริมฝีปากได้เป็นไงกว้างๆกว้างใหญ่ยาวเป็นไงโอ้โหความหนา มีรูปปากอ๋อทาปากได้ด้วยโอ้ปากแดงปะล่าเป็นไงปากชมพูก็มา มึงไม่กิ๊กกระแต๋วอะไรดูแล้วนี่ปากฟ้าโอ้โหเป็นไงอีซานก็มา แล้วความชอบนะอันนี้อันนี้อันนี้แล้วแต่ความชอบชอบแบบนี่ก็ได้เออ กล่องกล่องปากคืออะไร อ๋อ อ๋อนี่นี่นี่ยิ้มยิ้มนี่นี่บึ้ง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  ความจริงตัวมันหล่อแต่จริงผมว่าหน้ามันหล่ออยู่นะ อ่ะตาก็มาครับ เอ๊บเอ๊บเอ๊บเฮ้ยเป็นไงโอ้ใส่บิ๊กอายไปละขนตาอะไรอันนี้คืออะไรขนาดตาอ๋อขนาดตาอ๋อ ความต่ำสูงของตาอ่าอยู่ประมาณไหนได้เลือกได้นะครับ ตาดำอ่านี่ครับ เนตรกระเนตรวงแหวนกระจกเงาฮะ <laughs> เนตรวงแหวนก็มาเฮ้ยไอ้เหี้ยนั่งฮะเดี๋ยวนะ แล้วมันเปลี่ยนตาเดียวเพื่ออะไรเนี่ย เหรอไม่เท่ว่ะ เอ้ยมันเท่ไปเนี่ยนี่มึงคาคาชิไปเนี่ย <laughs> อ๋อมันเลือกตาซ้ายตาขวาตรงนี้ได้โอ้โหเอ้ย คือว่า เกมครับเกมสามารถ อ่าเลือกปรับสีตาคนละข้างได้คนบ้าอะไรสีคนตาคนละสี <laughs> ตลกไหมผมว่ามันจะตลกตลกอยู่นะเออแต่ว่า เอ๊ะแต่มันมันก็เท่ดีนะเออแบบแบบคาคาคาชินี่ไงเป็นไง ไอ้แม่งเหมือนตาขวากูบอดยังไม่รู้ <laughs> เออสีดำมันดีอยู่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาตาตาขวาแดงเออ นี่ ตามจริงถ้าไอ้รอยสักนี่น่าจะย้ายได้มันย้ายได้ไปย้อนกลับไปดูเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ย้ายไม่ได้นะมันไม่มีให้ย้ายซ้ายขวาเออแต่ตาน่าทำได้ รายละเอียดภายในหนังตาบน เขียนขอบตาเฮ้ยมีเขียนขอบตาด้วยเขียนทำไมวะ อ๋อตาสองชั้นก็มา มาทำไมไม่รู้ <laughs> คิ้วครับอุ้ยแบตจะหมดชีวิต ต้องบอกเลยว่า เกมมึงน่าจะกินพลังงานแบตเหมือนกันนะเนี่ย แต่แบตเมื่อกี้แบตผมไม่เยอะด้วยนะปรับคิ้วคิ้วก็ปรับได้ครับความหนาความใหญ่นะครับความยาวยาวไปไหนเออ ขอบคิ้วก็มา อ่ะโอ้โหปรับมาแต่หน้านะนี่นี่ผ่านไปหลายอย่างมากปรับแต่หน้าครับขนาดหัวหัวขนาดไหนครับหัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยเออขนาดหัว เออเออถ้าแบบว่าเราลบติดลบนี่ไม่น่าเหมือนโปลิโอเลยนะว่า รอบเอวสองขนาดรอบแขนรอบแขนต้องลบเอ๊ะบอกบางเกินไปไปเลย <laughs> รอบขาเออรอบขาลบสามเลยเหรอเออรอบขาขาใหญ่หน่อยก็ได้นะเออโอเค คือปรับไปก็เหมือนเหมือนไม่ได้ปรับเท่าไหร่เอ้ามีสีผิวนะเออ สีผิวนี่สีดำไปเลยโอเคตลกละ เอ๊ะมันไม่ให้ดูสีผิวตั้งแต่แรกวะ ไม่น่าดูง่ายเลยอ่ะผมเอาแบบแรกแล้วกัน นะครับ ขั้นตอนถัดไปอันนี้คือตั้งชื่ออ่า ตั้งชื่อมาถึงก็แมวรอนแมวบ้าอะไรแมวรอน อ่านี่ฮะชื่อตัวละครผมโอ้โหไม่รู้เรื่องได้ได้ไหมลองดูดิ ฮึบ ตัวละครอ่าสร้างตัวละครล่วงหน้านะครับ อ่าสามารถสร้างได้แค่หนึ่งตัวอ๋อนี่คือการแก้สร้างตัวละครล่วงหน้านะครับส่วนตัวเกมจะเปิดให้เล่นอีกในวันถัดไป โอเคใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยฮะนี่ฮะเรามา ดูเกมแรกครับ Perfect World นะครับเพิ่ง เปิดตัวกันมานะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับเดี๋ยวเกม Open เมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูอีกทีนึงเนาะนะครับโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ